จากครัวบ้านนอกนิวยอร์กค่ะ กับข้าวเหนียวไมโครเวฟ ที่มันก็จะไม่ perfect ไฮโซไฮซอลงไปเลยค่ะ ปลาเค็มปลาสลิด กลิ่นตุตุ ค่ะกินข้าวกัน